สวัสดีครับ เราไปแล้ว
ตกตลอดเลย ไปไหนไม่ได้เลย
วันที่3ฝนตกนะครับวันที่3ตกปล่อยๆเดี๋ยวไปหาซื้อร่มก่อน เดี๋ยวจะไม่สบายเอา นี่เรามาช้อปปิ้ง อีกแล้ว ดงแดมุน Shopping Complex อากาศฝนตก เย็น ฝนตกหนักอยู่
มันตกเลยแหละ
ลมแรงมาก
ตอนนี้อยู่ที่ food court ตรง ดงแดมุนค่ะ ที่เป็นอยู่ในห้างของ ห้างดูต้า เป็นห้างดูต้ามอลค่ะ อันตอนนี้เราอยู่ที่ food court ชั้นข้างล่าง
หาข้าวเช้ากินนะครับและกินข้าวในห้าง ร้านนี้ สั่งเป็นข้าวปลาหมึกนะ เดี๋ยวต้องลองดู 11,000 วอน ก็ประมาณ200 กว่าบาท
ของเอ
เป็นปลาหมึก
เท่าไหร่นะ
11,000 วอน
11,000 วอนก็ประมาณ300กว่าบาทเอ้ยเกือบ300 ไม่ถึงแต่อร่อยแต่ดูเหมือนเยอะเนาะ
เกือบ 300 ยังไม่ได้ลอง
ไปเอาข้าวกัน มาแล้ว thank you เอาช้อน นี่ของเราข้าวหน้าไก่
영수증을 출력하시겠습니까? 결제가 완료되었습니다. 안녕하세요.
เติมซอสเติมพริก เขาบอกคนที่นี่ชอบกินหัวไชเท้าดอง อันนี้หนึ่งเมนู แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเราสั่งที่ร้านนี้ เป็นแบบหยิบๆอ่ะ แล้วก็ให้เขาลวกเอาไปต้มๆเหมือนคล้ายๆหม่าล่า แล้วเขาจะเอาไปทำให้เราหยิบแล้วก็ไปชั่งกิโล ขอชิมก่อน ให้หน่อย เร็ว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 หนัก มาเลย อันนี้สดน้ำ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเหมือนซุปเหมือนต้มยำอ่ะ ที่เลือกผักอ่ะ
อืม
พอเลือกผักแล้วเอาไปทำแล้วเขาก็ทำให้เราออกมาเป็นแบบนี้
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี แซมชอง Station พอดีว่าเรามาที่เป็น Starfield Library ที่เป็นห้องสมุดที่เป็นใหญ่ๆ แล้วก็สวยๆอ่ะ ก็คือ Starfield เนี่ย มันจะอยู่ในห้าง Coex ก็คือเป็นที่เที่ยวสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปชิคๆของกรุงโซลเลย ก็คือใครมาเนี่ยก็คือต้องแวะมาที่นี่ การเดินทางก็คือมาที่สถานีแชมซองใช่ปะแชมซอง Station รถไฟฟ้าลาย2ออกทางออกที่6ก็คือทางนี้ ออกทางออกที่6ไปกันดีกว่า เหมือนกันอะ เมื่อกี้เราออกตรงนั้นก็ได้
อันนี้ตึกสูง
อ๋อตึกสูง ตึกใหญ่มากนั่นไง 4X อะ เราไปเข้าข้างหน้า
อากาศเย็นแบบเย็นสุดๆเพราะฝนมันตกหนาวด้วยใส่แขนสั้นมาอีก
ออกจากทาง
อืม
นี่ทางเข้าค่ะ คนมาถ่ายรูปเต็มเลยหนังสือข้างบนอ่ะเขาบอกว่าเขาแค่เรียงไว้เฉยๆนะ
อืม
ไม่ได้ให้ไปอ่านจริงๆหนังสือข้างบนอ่ะ เขาบอกแค่เรียงไว้เฉยๆไม่ได้ให้ไปอ่านจริงๆ คนถ่ายรูปเยอะมาก บรรยากาศ แล้วเขาจะลองขึ้นไปข้างบนแล้วก็ นั่งบันไดเลื่อนลงมา ดีปะ ลงบันไดเลื่อนลงมา เดี๋ยวไปเดินขึ้นบันไดเลื่อนก่อน จะไปถ่าย ให้เอถ่ายอยู่ ให้ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็ ให้ลงมา มุมสูงสวยไหม จะถ่ายแล้วนะ
จากห้องสมุดสตาร์ฟิลด์เราขอวาร์ปมาที่ถนนเมียงดงเลยนะคะ เพราะเรามีนัดกับไม้ที่นี่ค่ะ
ตกทั้งวัน ไปไหนไม่ได้
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้อยู่เมียงดง
ลำบากเลย
อยู่ตรงลอตเต้ดีพาร์ตเมนต์
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเต็นท์แดงกัน
ตกตลอดเลย
ใช่เหรอ
ไปไหนไม่ได้เลย โอ้เซ็ง
ใช่เหรอ
แล้วฝนตกเป็นละอองแบบ เนี้ยค่ะ ใหญ่ๆฝอยๆ
ในเมื่อไม่ได้ไปไหนแล้ว เราลองมากินตีนไก่พ่อค้าแซ่บที่เมียงดงรองท้องกันก่อนนะคะ
ไก่ กินไก่พ่อค้าแซ่บบอก
เออ
อร่อยจริงๆแซ่บๆสวัสดีค่ะตีนไก่อร่อยมาก
อะไร
ไม่อร่อยไม่ต้องใส่
จริงนะ
จริงๆ Really really yeah อร่อยมากมาก
อ่า
YouTube
Yeah yeah yeah
อ๋อ good good good
อ่า
marketing marketing
อ่า
I love Thailand fire
I love Thailand ว้าว
crispy อ่ะ
ใช่
Okay. Hello. San Diego. Where from? YouTuber many many yo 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 yo. ขอบคุณค่ะ감사합니 다.
ครับ
맛있게 드세요. What?
ชิมไหมชิมไหมเอชิมไหม
อร่อยจริง ไม่อร่อยไม่ต้องใส่อ่ะ
เดินมาตรงนี้ก่อน
ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายเจเขากินไม่เป็น
อ่ะลองกินดิมันจะเป็นกรุบกรุบ
เดี๋ยวลองจริงเขาบอกว่าแซ่บๆตีนไก่
ร้อนเปล่า
ร้อน
กรุบกรุบ
อืมอร่อยอ่ะ
อืม
Wow. Where from?
กินทั้งอันเนี่ย เอาให้เขากิน
Where from?
กินทั้งอันได้เลย
Korea. And I'm mama.
เขาเลาะกระดูกออกหมดแล้ว
My
เดินมาทางนี้
BFF
นี่เดินมาทางนี้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
เยี่ยม very good
Yeah, thank you, thank you.
อืม
อร่อยปะ
อืม อืมอร่อย นิ่ม
เนาะ
ไม่มีกระดูกด้วย
เออ
นี้เราก็มา นั่งรอไม้นะครับเลิกงานเนาะ เพื่อที่จะไปกิน เขาเรียกว่าอะไรอะเต็นท์แดงเหรอ ไปกินข้าวแบบ อยู่ใน เต็นท์แดงหรือยังไงเนี่ย อีกหนึ่งประมาณ40 นาที รอไม้ อันนี้เข้ามาในตึกมันจะเป็นตึกโรงแรมแล้วก็จะมีพวก คีบตุ๊กตาขายน้ำขายอะไรอย่างเงี้ยมีถ่ายรูป ห้องถ่ายรูป เราอยู่ชั้น 4
อุ๊ย เรามากินร้านเต็นท์แดงค่ะเต็นท์แดงของเกาหลี อยู่ที่อะไรนะ
สถานีจงโนสามกา
จงโนสามกา
ทางออกที่สี่
รถไฟฟ้าแสงสีส้ม แต่ร้านนั้นน่ะที่บอกว่าคนเยอะอ่ะก็เพราะว่ามันเป็นเต็นท์แดงนั่นแหละ จริงๆร้านไหนก็ได้นะ จริงๆกินเขากินเนื้อดิบบอกวะ
ใช่เอออร่อยมากเลย
ไม่เอา no no
อุ้ยเขาทำสะอาด
เดี๋ยวกูไม่ย่อย
เต็มค่ะ
อันนี้เต็นท์ขาว ไม่มีแล้ว แล้วก็มีตรงนู้น ร้านไหนก็ได้ร้านแรกคนรอคิวเต็มเลย
กินแบบซุป ซุปก็ต้องจำตรงฟิชเค้ก
อันนี้เป็นออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟนะครับ
ร้านเหมือนแบบร้านเต็นท์แดงอ่ะอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
회는
มีซาซิมิ
เป็นหอยแมลงภู่
가리비 여기 있네.
ร้านนี้เป็นซาซิมิ
가리비에 많이 넣고 가리비에 먹고 멸치 먹고 요거 돌멍게 먹고 요 무늬오징어 딱새 이런 거 많이 나가요.
เมนู
โอจิงอกินไหมโอจิงอปลาหมึกปลาหมึก
เออ
อีก็โอจิงอ
무늬 오징어.
โอ
회.
เฮ้ยอ๋อซาซิมิปลาหมึกดิบ
응. 사시미.
แล้วมีอะไรเมนูอะไรบ้าง
ปลาหมึกดิบ แล้วก็มีแบบเป็นซุป อันนี้คือเป็นซุป เป็นตระกูลซุป
어, 세트는 네 가지가 나와.
아, 네 가 지 나 와 요?
이 렇 게, 이 제 섞어서.
มีซุปแบบทะเลอะไรอย่างงี้
เขาบอกว่า
응.
รวมเป็นเซต ก็คือเป็นเซตรวมจะมีสี่อย่างอะไรแบบนี้
อ่า ขายยังไงอ่ะ
어디 서 왔어요?
태국이에요. 태국 사람이 에요.
아, 태국.
네.
한국말 잘하네.
제가 여기 살아요.
오, 그 래.
친 구가 태국 와 서.
아, 그랬구나. <laughs> 어 쩐지 말을 잘 해.
네, 맞 아요. <laughs> 네.
กูแปลให้ไหมกูช่วยแปลป่ะ
แปลไม่ออกหรอก มึงก็จะกินอะไร
หอยสังปลาหมึกซุปหอยรวม
เออ
ซีฟู้ดจำปงโอเด้งทะเลนี่ไงจำปงไง
จำปงก็จะเป็นน้ำซุป อันเนี้ยคือตระกูลซุปคือ
ที่กูอยากกินไงที่กูอยากกินจำปงอ่ะจำปงเผ็ดอ่ะ
อ๋อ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 
ไหนก็ลอง
จำปง จำปงทะเล
33,000
อ่าก็ต้องกินไม่ต้องเยอะมากหรอก
ใช่
อืม
ก็เป็น
กินแค่เซตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอาแค่เซตหนึ่งก็พอแล้ว
เอาจำปงจำปงซุปอ่ะเผ็ดเผ็ดอ่ะเพราะว่า
ได้ได้
มันหนาว
ได้
อืม
이모 사장님 이거 짬뽕 해산물 넣어도 돼요?
응. 짬뽕 오뎅탕.
해산물 넣어요?
해산물 안 들어가. 오뎅만 들어가.
แค่มีจำปงแต่ว่าเขาใส่โอเด้งแทนซีฟู้ด
อ๋อโอเด้งก็คือพวกปลา
โอเด้งที่มันเป็นแผ่นๆน่ะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ที่อเล็กกินใช่ใช่แต่ว่าเอาไหม
ปลาใช่ปะ ก็ ลองก็ได้
네 이거 짬뽕 네
오뎅 탕.
จำปง
네 오뎅탕 짬뽕 오뎅탕
탕.
มึงไม่กินไอ้นี่ใช่ไหมอะไรวะ
อะไรปลาหมึกเหรอ
갑오, 요거는 숙회, 숙회.
เออ
삶아서 나오는 거, 숙회.날 거 못 먹으 면.
หอยเชลล์ดิบปลาหมึกลาย
갑오징어.
ปลาต้มซาชิเออมึงเลือกเลย
อืม
มึงกินซาซิมิหรือเปล่า
กินได้
이거 세트예요?이 거 는 세 트.
아 니, 세 트 는
네.
요게 세트. 요게 세트.
เซตนี้
세트
멸치회, 돌멍게, 무늬 오징어, 딱새우 이렇게 세트가 나와.
มีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยเป็น
어, 어.
signature อะไรอย่างงี้ 70,000
อ่าอ่า
음. 저기도
signature ก็นี่ไงให้พวกนี้กินไง
잡써 다.
ไม่มีหมูใช่ปะล่ะใช่กูก็กินแบบอะไรก็ได้
ก็คือเอา signature กับอันนี้ไหม
มันจะเยอะเปล่า
signature เยอะไปปะ
กับ จำปง이거 사시미예요?
เยอะเยอะ
เยอะนะ
이거 사시미 예요?
เยอะมาก อย่างไงเอาแค่
회,그 냥
เหมือน
นี้
회,
โต๊ะนั้นน่ะ
เอาแค่นี้
그냥 회.
그냥 회예요?ของสดอันนี้เป็นของสด
เอาแค่นี้ก็ได้เออเอาแค่นี้
อืม
이거 먼저
요거
아 네 이거
มีของกินเล่นปะ
술은 뭘 로?
ไม่มีใช่
네 네 네
술
아 맥주
뭘?
ที่มีหอยอ่ะ
ลองกินดูอันเนี้ย
หอยแผ่น
เป็นไงบ้าง
เผ็ดเผ็ดนิดนิด
อ่ะลองหอย
เผ็ดด้วยเหรอ
แปลกป้าน้ำใสนะแต่เผ็ด
เออว่ะ
ถือว่าตัวก็ไม่ได้เล็กมากนะ
คิดดูนะ ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะโคตรแซ่บ
ใช่
ว้าว
น่าเอามา ลืมใช่ไหม อันนี้กินหอยกันนะคะ
อ่า
กูกินหอยอย่างนั้นไม่ได้วะ กูต้องกินกับคู่กับอะไร เพราะกูเป็นคนเรื่องเยอะ
เอาให้ไป ลองดิ
ตรงนี้คือสมมุติว่าเราจะซื้ออะไรมากินในนี้ก็ได้ใช่ปะ
ไม่รู้ว่า
มันก็คงไม่มีอะไรอ่ะให้ซื้ออะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ขนมอะไรเงี้ยกรอบๆอ่ะ
ที่ไหน
มันมีเซเว่น
นี่อ่ะข้างหน้าเนี่ยนะ อันนี้เป็นเซตซาซิมินะคะ
เมนูมาแล้วเนาะ
ซาซิมิ
ซาซิมิ
เออเหมือนแบบ
มีหอยอะไร
ผสม
อันนี้นะน่าจะเป็นหอยเม่นปะ
หอยเม่นเออนึกว่าน่าจะเป็นหอยเม่นนะ
กูว่าน่าเป็นหอยเม่นเนี่ย
ลอง
ขอโทษ
แต่เรามองอีกทีเราว่าไม่ใช่หอยเม่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบว่าหอยตัวนี้เป็นหอยอะไร คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
นะ เนี่ย
จิ้มเลย กินเลย
แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึก
แล้วก็กุ้งแล้วก็อันนี้เป็น
แล้วอันนี้ เครื่องเคียง
เครื่องเคียง
เหมือนพวกผักป่ะแต่มันมีปลาหมึกเนี่ย มันมีอันนี้
มันมีปลา มันเป็นปลาแอนโชวี
หรอ มีปลาอันนี้ด้วย
ปลาซิว
ปลาฮิวเออปลาแอนโชวี
อืม อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งหน้าแปลกๆวะ
เออ
กุ้งหน้าแปลกๆอ่ะ
เป็นไงบ้าง
มีห่อสาหร่ายให้ด้วยนะคะให้แบบ
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเนาะ
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดสีอันนี้เป็นวาซาบิ
อ่าตัวนี้วาซาบิ
แล้วอันนี้จิ้มยังไงอ่ะ
จิ้มอะไรก็ได้อยากจิ้มที่อยากจะจิ้ม
นี่เหรอวาซาบิ อันนี้ปลา
นี่
ได้อยู่ เปรี้ยวคือ
ใช่ไหมมันไม่เหมือนอะมันไม่ใช่อ่ะ
วันนี้เรา3คนขอปิดคลิปที่ย่านเต็นท์แดงนะคะ เนื่องจากแบตหมดอีกแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เช่าชุดแล้วทำผมหยิกค่ะ สีฟ้า